สวัสดีครับ อ่า พบกับผมนะ เอโขไทย วันนี้มา บรรยากาศใหม่ข้างๆบ้านนะครับ พอดี เมื่อเช้าตื่นมาจะทำ คลิปเนาะ พอดีมี เอฟ ซี ผู้น่ารักอาจจะไม่หลายคนนะครับ ก็ถามว่าเอ๊ะออกคลิปหรือเปล่า ตื่นมา ลืมขาตั้งกล้องไว้ <laughs> ที่ร้านกาแฟเนาะ ครั้งที่แล้วไปทำคลิปกับน้องวายุที่ ร้านกาแฟแถวหน้า วัดสระเกตนะครับ มัวแต่ห่วงง้าวเลยเก็บง้าวกลับ เลยลืมขาตั้งกล้อง วันนี้ให้สลากอดดอกทอไปเอาให้แล้วนะครับ ก็เลยตามมีตามเกิดวันนี้ก็ใช้วิธี วาง iPad กับ มุมอาจจะไม่สวย หาวางเลาะกับบันไดเอานะครับ อ่า วันนี้มี สั้นๆเนาะ พอดีกล้องมันไม่ค่อยชัด แล้วก็ไม่ใช่กล้องไม่ชัด มุมมันไม่ค่อยดีแล้วมันอยู่ในที่มืด เป็น อี พี ตอนเรื่องดาบงามหงายแล้วกันนะครับ มีดาบอยู่สองเล่มนะครับ น่าสนใจนี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกับรีวิวดาบให้ดูแล้วกันนะครับ มาดูเล่มแรกแล้วกัน อ่า เล่มแรกนะครับ เนี่ยดูภายนอก อันนี้ก็ ประมาณสิบนิ้วนะ หวายครบเลย อาจจะติดบันไดหน่อย ด้ามหวายครบนะครับ เชือกกับเชือกเดิม ถือว่าสมบูรณ์เลยเล่มนี้นะครับ เจอที่ <coughs> บ้านถิ่นไทยลื้อนะครับ จังหวัดแพร่ ก็น่าจะเป็นดาบไทยลื้อเนี่ยแหละครับ ดาบที่สภาพแบบนี้ครับเนี่ย หวายหวายด้ามครบเลยนะ หวายฝักก็ ก็ครบ ฝักไม่แตก ถือว่าดาบเขาเก็บดีมากนะ เชือกก็สมบูรณ์นะครับ ถือว่าเป็นดาบ ค่อนข้างงดงามน่าสะสมนะครับ อ่า แล้วมาดูปลายใบ นี่ ปลายบัวด้วย บัวหัวเยี่ยนเนาะ หรือหัวปลาไหล ก็คือหน้ามันจะแหลมๆแล้วเท่ากันแบบมานี้นะครับ ทรงเรียวๆ อ่า เนาะ ให้ดูดาบดีกว่า อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย เสียงก็ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่า พยายามพูดให้ดังละ ไมค์ก็ไม่มี <laughs> ไมค์ก็หาย ไม่มีความพร้อมเลย มีแต่ความตั้งใจนะครับ เนี่ย ดูให้ดูสีเหล็ก ถือว่าสวยมากนะเล่มนี้ ตา มีตาด้วยนะครับ ตาตะวันสองตา อ่า ให้ดูก็คือที่บอกว่าเป็นดาบ งามหงายก็คือเป็นนี่นะครับ คือถ้าเป็นดาบงามหงายเนี่ย มันกดแล้วมันจะเด้งอย่างนี้ ก็คือคมมันจะหงายขึ้นตลอดเวลานะครับ ก็เป็นเรื่องของเชิงดาบเขาว่าดาบงามหงายเนี่ยจะใช้ปาดใช้เฉือนแล้วเวลา ลบหรือเวลาใช้นานๆมันจะ ทุ่นแรงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าดาบ ที่ไม่งามหงายแล้วจะ ดีสู้ดาบงามหงายไม่ได้ แล้วแต่เชิงดาบสมัยโบราณนะครับ ดาบที่มันเป็นแบบ พวกปลายตัดพวกอะไรเงี้ยมันจะไม่งามหงายนะครับ หรือว่าดาบที่เน้นฟันเนี่ยมันจะไม่งามหงาย แต่อย่างนี้จะเน้นปาดเน้นเฉือนนะครับ ก็จะเป็นดาบที่มันสมดุลดี ก็จะตั้งละนี่ เด้งๆอย่างนี้นะครับ ตลับเมตรก็ไม่ได้มานะ แต่วัดเวลาเล่มนี้ใบ สิบเก้านิ้วประมาณสิบเก้านิ้วสองหุนนะครับ ก็เป็นมาตรฐานดาบเมืองที่ ไม่สั้นและไม่ยาวเกินไปใช้งานคล่องนะครับ อ่าอันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ให้ดูนะครับเนี่ยเหล็ก เนียน ด้ามก็ประมาณสิบนิ้วนะครับ ก็ตั้งได้นิ้วเดียวก็ตั้งได้นะครับ อ่าเล่มแรกแล้ววันนี้มีมาสองเล่มนะครับให้ชม เล่มแรกก็เป็น ดาบปลายบัวนะครับอันนี้ก็คือเนี่ยหน้าเขาเรียกกันเป็นปลายบัวถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ หรือทางภาคกลางก็เรียกดาบหน้าหัวปลาไหลเนาะ อ่าครับ ทางเหนือเขาเรียกเป็นปลายบัวทางเหนือเขาจะเทียบกับดอกไม้ส่วนมากนะครับ ทางภาคกลางก็จะเทียบกับปลาเนาะ อยู่ที่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมการใช้ชีวิตนะครับ อ่า ถือว่าสวยมากนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมมี เพจ Facebook ด้วยชื่อเพจเพื่อนรักดาบนะครับก็พิมพ์ไว้ใน หน้าปกก็เข้าไปติดตามได้มีทั้งซื้อขายแลกเปลี่ยนบางทีก็มีบทความเขียนให้ศึกษานะครับ ก็เป็น ไม่ได้เป็นมืออาชีพนะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นทำเพราะใจรักนะครับผม อ่า โอเคเล่มแรกผ่านไป เล่มที่สอง นี่ เล่มที่สองก็เด็ดไม่แพ้กัน ดูเล่มที่สองหวายครบนะครับ มันแคบนิดนึงนะเพราะผมติดกับหัวบันได <laughs> มันก็เลยวางดาบไม่ถนัดนี่ ดูตะหวานี่อันนี้มีดีที่ตะหวา ตะหวาขอบถ้วยแบบนี้นะครับแล้วก็เขาจะเข้าใจว่าเป็นดาบลำพูนเนาะแล้วก็มีแผ่นรองโลหะด้วยอย่างที่ผมเคยทำไปหลาย อี พี ไม่พูดถึงละนะครับก็จะมีนักสะสมที่เขานิยมเล่นหาเก็บสะสมดาบประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นงานดาบลำพูนเลยนะครับเนี่ยท้ายก็ยังอยู่ครบ หวายก็เกือบครบนะครับมีหลุดตรงคอตรงนี้ไปนิดนึง ฝักก็สมบูรณ์นะครับ นี่ฝักโค้งๆด้วย ก็ถือเป็นดาบที่ค่อนข้าง สมบูรณ์นะครับอ่ามาดูใบดาบกัน โอ้ใบดาบเล่มนี้สวยมากนะครับเนี่ย เป็นทรงทรงไว้ที่แบบไว้นิยมใบใหญ่ๆอย่างนี้นะนี่ครับ แล้วก็นี่ร่องเลือดคู่ด้วยนะครับเนี่ย ดอกลายเต็มใบเลยโอ้ยใบอย่างสวยเลย เหนือก็จะออกนี่ลายยังชัดนะเนี่ย นี่ร่องเลือดคู่ นี่ ลายปลายใบยังชัดมากเลยครับเนี่ย แล้วก็ ตะหวานเนาะขอบถ้วย อ่าแต่เราตอนนี้เราเป็นดาบงามหงายแล้วก็อันนี้ก็งามหงายเหมือนกันเนี่ยครับเนี่ยอ่า ก็ให้ดูว่าดาบงามหงายเนาะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ นี่ สวยมากนะเล่มนี้เน้นนี่ก็ น่าจะเน้นฟันแต่ว่าเป็นงามหงายด้วยนะครับเพราะใบหน้าใบใหญ่มาก หน้าใบน่าจะประมาณ สี่เซนได้นะครับเนี่ย ตรงปลายไว้ อาจจะมืดๆหน่อยเนาะ เห็นกันอยู่ได้ยินเนาะไม่ได้ยินก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า วันนี้ทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ไม่มีอะไรพร้อมเลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้เห็นแสง นี่ให้เห็นใบดาบ ใบยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ด้ามก็สิบนิ้ว เล่มนี้มีฝังฝังตองมาสองจุดนะครับเนี่ยมีฝังตองทองแดง หนึ่งจุด ทองเหลืองหนึ่งจุดถือว่าครบสูตรเลยนะ คนสมัยโบราณนี้เขาเรียกฝังตองก็มีความเชื่อว่า เนี่ยโลหะพวกนี้ถ้า ทองแดงทองเหลืองหรือทองเนี่ย เอาไว้ ปราบคนที่มีอาวุธเอ้ยเขาเรียกอะไรนะมีของ คงกระพันชาตรีที่ฟันแทงไม่เข้านะครับถ้าโดนแบบนี้ไปเนี่ยถือว่าเข้า ดาบแบบนี้ก็น่าจะใช้ในยุค ยุคพ่อค้าวัวต่างยุค เอ่อช่วง ช่วงก่อนรอห้านะครับเนี่ย หรือว่ารอห้านิดๆแล้วกันเพราะว่านี่ดาบค่อนข้างปีลึกนะครับ ไว้ใช้เดินทางหรือว่าใช้ ในศึกสงครามได้เหมือนกันนะครับก็คือถ้าเป็นดาบชาวบ้านแบบเนี้ยชาวบ้านถือก็เป็น ดาบชาวบ้านแต่ว่าชาวบ้านที่โดนเกณฑ์โดน โดนเขาเรียกอะไรอะโดนเรียกไปเป็นทหารมันก็เป็นดาบทหารเนาะ เราอย่าไป ไปเขาเรียกอะไรนะอย่าไปขีดเส้นมันมาก ถ้าเรารักเราชอบสะสมก็ดูที่ตัวอาวุธเนาะว่าเป็นดาบ อะไรลักษณะไหนที่เราชอบไหมฟังตำนานน้อยๆนะครับ ยิ่งฟังตำนานเยอะราคาก็จะแพงและอาจจะ ได้ของที่ไม่ตรงกับตำนานก็ได้นะครับแต่ถ้าเราดูว่า ตัวของมันเป็นดาบลักษณะไหนมีความมีอายุไหมแล้วก็ตรงกับที่เราชอบไหมเก่าไหมถ้ารับได้ก็ถือว่า โอเคนะครับ ประมาณนี้จะเป็นดาบที่มันสมดุลดีมากงามหงายอย่างนี้อ่ะเด้งๆนะครับ โอเค อี พี นี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเนาะ จบไปได้ ไม่ต้องให้ เอฟ ซี รอนะครับก็ได้ชมดาบสองเล่มงามๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ารับชมรับฟังติดตามกันอยู่ก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับรายการอาจจะได้ไม่ได้มีสาระอะไรมาก ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้น่าสนใจเนาะก็แต่ว่าเน้นเอาดาบมาพูดมาคุยนะครับลืมกาแฟอันนี้กาแฟเย็นบ่ายแล้วเหงื่อย้อยเลย ดาบมาพูดมาคุยมาโชว์ให้ชมนะครับ จะได้เป็นแนวทางบ้าง แล้วก็เก็บไว้ สำหรับคนที่อยากจะศึกษาหรือว่าดาบที่ผ่านมือเนี่ยมันจะได้เห็นว่าเออมันมีดาบเล่มไหนบ้างที่เคยผ่านมือไปมาดูย้อนหลังก็ยังมีประโยชน์นะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ